ตรงนี้กำลังลงไปชั้นใต้ดินหรือชั้น B นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือมาจากชั้นหนึ่งลง ชั้น B เหมือนกัน จะอยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฟากของทางลง โอเคตรงนั้นเป็นไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะฮะตรงนั้นเลี้ยวขวาไปก็รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์
Walkway.
รถไฟฟ้าเข้าเมืองก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้อีกห้านาทีก็จะห้าทุ่มนะฮะตอนนี้สี่ทุ่ม ห้าสิบห้านาทีนะ รถไฟฟ้าเข้าเมืองก็ยังมีวิ่งอยู่นะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาปรับเวลาหรือเปล่า ว่าวิ่งถึงเที่ยงคืนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ห้าทุ่มเนี่ยยังมีรถวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับที่ชั้นหนึ่งนะครับ เอ้ยชั้นใต้ดินนะฮะ รถไฟฟ้าเข้าเมืองตัวนี้มีรับแรงเงินด้วย ส่วนทางโน้นนะฮะทางโน้นก็ เดินไปแล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นหนึ่งหรือว่า มีลิฟต์ขึ้นไปชั้นหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับก็ ขึ้นไปตรงนั้นจะไป เจอกับประตูเจ็ด ก็จะเป็นรถแท็กซี่รถ โดยสารวิ่งไปพัทยาหัวหินอะไรประมาณนี้นะฮะถ้า จากประตูเจ็ดตรงที่เดินขึ้นไปตรงบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์ เดินไปก็จะเจอพวกรถโดยสารต่างๆแล้วก็แท็กซี่นะฮะเดินไปจนถึงประตูแปดก็จะเป็นศูนย์อาหารฮะเลยประตูแปดไปนิดเดียวก็เป็นศูนย์อาหารเอ่อเมจิกฟู้ดพอยต์นะฮะ โอเค อันนี้รถไฟฟ้ายังวิ่งอยู่นะฮะ เหนื่อยฮะ นะฮะรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยฮะ นี่นะครับ ถ้าลงมาก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยถ้ามาจากทางประตูเจ็ดลงมาชั้นใต้ดินก็เลี้ยวซ้าย <laughs> ตรงนั้นจะมีร้านขายซิมอยู่นะฮะของ เอ ไอ เอส นะครับ เดินออกมาจากรถไฟฟ้าก็เจอ เอ ไอ เอส เลยนะฮะ รถไฟฟ้า ตรงนี้ก็มี Security Officer หรือว่าเอ่อ เป็นสอบถามได้นะฮะสำหรับผู้ที่เดินทางมาแล้วไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนก็ถ้าลงมาจากรถไฟฟ้า ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้นะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ ไปเอ่อ กำลังไปตรวจพื้นที่อยู่นะฮะ Petrol on Petrol อ่าเดี๋ยว the SIM card นะฮะ เอ เอส นะ SIM to Fly จะเดินทางไปต่างประเทศ ผมก็เคยใช้ SIM to Fly อยู่นะครับ ของ เอ เอ นะครับ ของเขาดีทีเดียว ตอนนี้ก็มีถ้าเดินออกมาจากรถไฟฟ้าตรงมาเลยก็เป็น Royal Project หรือว่าโครงการหลวงแล้วก็ร้านหนังสือนายอินตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้มัน จะห้าทุ่มแล้วนะฮะก็เลย เอออาจจะปิดไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะมาจากรถไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ ออกมาจากรถไฟฟ้าก็ก็ตรงมานะฮะนี่เห็นไหมฮะเจอร้านขายซิมตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ นะฮะ นี่ ถ้าตรงไปก็ตามที่บอกนะฮะขึ้นไปชั้นหนึ่ง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นไปชั้นหนึ่งได้ แต่ตรงนี้เลี้ยว เลี้ยวขวาขึ้นไปชั้นหนึ่งขึ้นบันไดเลื่อนหรือลิฟต์ขึ้นไปก็ได้ ไปชั้นหนึ่งก็เจอกับ ประตูเจ็ด นะ ลิฟต์ก็ขึ้นยาวไปเลยถึงชั้นสี่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นครับ